สวัสดีครับ พบกับผมอีกครั้งครับกับรายการตามมีตามเกิด เย้ ผม nuttrino นะครับ วันนี้จะมาทำข้าวผัดกุ้งห่อไข่โอเคครับ มาเริ่มส่วนผสมกันเลยนะครับ อย่างแรกครับ ต้องมีกุ้งก่อนครับ แน่นอนข้าวผัดกุ้งก็ต้องมีกุ้งนะ แล้วก็ข้าวเปล่านะฮะ แล้วก็ไข่ครับสองฟองฮะ น้ำมันหอยครับ ซีอิ๊วครับ เห็นไหมครับซีอิ๊ว น้ำตาลทรายฮะ พริกไทยครับ
น้ำตาลทรายนี่เหมือนขวดนมเลยนะเนี่ย
ว่างๆก็เอาไปดูดเล่นได้นะฮะ ผมไม่ใช่ครับ ทุย
โอ้โห
รสดีครับ เห็นไหมครับรสดี ครับ แล้วก็อะไรอีกอะกรรไกรครับ
เอากรรไกรไปทอดด้วยเหรอครับ
เปล่าครับ จะได้ไม่ห่างกันไกลครับ
โอ้โห หนึ่ง
มุกนี้ มุกนี้เก่ามาก
มุกประจำวันนี้
ไม่เป็นไรครับ ผมหน้าด้านพอครับ แล้วก็นี่ครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ
มันคืออะไรครับวันนี้
ต้นหอมครับ
ผมนึกว่าว่านหางจระเข้นะเนี่ย
ทุย
ไม้เคนโด
ครับ เริ่มขั้นตอนแรกก่อนเลยครับ แกะเปลือกกุ้งฮะ ไปครับ วิธีการก็ง่ายๆครับ กรรไกรกับกุ้งนะฮะ ตัด เล็ม ครับ ตัดที่หลังมันนะฮะ ไม่ต้องกลัวกุ้งเจ็บ นะแล้วก็แงะออกมาฮะ เห็นไหมครับ เผื่อกุ้งของมันจะหลุดออกมา แล้วก็ตัวดำๆข้างหลังก็จะออกมาด้วย เห็นไหมเห็นไหม เออ เห็นเถอะ ผมนี่ซูมขนาดไหนแล้วเนี่ย ครับ แล้วก็ล้างฮะ วิธีการนี้ก็ บอกได้เลยว่าง่ายเหี้ยๆครับ
โอ้ยเฮียนี่ไงกูจะเฮียแล้วเนี่ย
เหี้ยเลย เออ ต้องให้เครดิตด้วย วิธีนี้เอามาจาก เอ็มไทยครับ ไม่ได้คิดเองฮะ ไม่ได้เก่งขนาดตรัสรู้คิดเองได้ อยากรู้อะไรถามอากูได้
อากูอะไรครับ
อา Google ครับ
อือหือ โอเค เสร็จแล้ว ตอนนี้ตากล้องกับเพื่อนหิวมากนะครับ
ผมก็หิวเหมือนกันครับ ได้แล้วครับกุ้ง นี่ถ้าจะซูมกุ้งขนาดนี้นะ โอเคครับ เริ่มผัดกันเลยดีกว่า อันดับแรกครับ กระทะครับ
ครับ
เห็นไหมครับกระทะ น้ำมันนะ
โอ้โห น้ำมันจะหมดแล้วนะเนี่ย
น้ำมันมันแพง
อือหือ
ไม่ใช่ คนละน้ำมันนะครับ เอาอ๋อน้ำมันมาแล้ว ใส่น้ำมันนิดนึงครับ ไม่ต้องใส่เยอะ ทำข้าวผัดกุ้ง
โหนี่มันนิดเดียวจริงๆนะเนี่ย
โอเค เปิดวาล์วครับ โอเคครับ ตั้งไฟกลางนะครับ
ไหนครับคำว่าไฟกลางคืออะไรครับ
ไฟระดับกลางครับ
เดี๋ยวดูชัดๆใกล้
กลางเห็นไหมเนี่ยมันอยู่ระหว่างอ่อนกับแรงเนี่ย
ๆอืม
นี่คุณก็ซูมถึงขนาดเตาแก๊สนะฮะ
ทดสอบกล้องครับ ทดสอบกล้อง
ผมว่าไม่รู้ว่าไฟกลาง เสร็จแล้วครับ ใส่ไข่ฮะ เหมือนไข่ดาว อ่า ไฟไม่แรง
กำ
ฟูฟูฟูไฟแรงหน่อย ไฟแรงหน่อย ตึงโป๊ะครับ นี่นะครับ ก็จะเริ่มเป็นเหมือนไข่ดาวฮะ เสร็จแล้วก็ทำจากไข่ดาวเป็นไข่แรงฮะแรงแรงโอเคเสร็จแล้วครับ ใส่ข้าวครับไม่ใช่ครับ
อ้าว
อันนั้นมันไข่แหลก
ไอเราก็ซูมไปเลยนะเนี่ย
ไข่แหลกปุ๊บ ใส่กุ้งครับ ใส่กุ้งไป
เดี๋ยวพอทำเสร็จแล้วผมขอกินกุ้งอย่างเดียวนะ
ไอ้เชี่ยแล้วข้าวล่ะครับ ให้กูให้กูกินข้าวอย่างเดียว อ่า กุ้งพอเกือบเกือบสุกนะฮะ ไม่ต้องรอให้สุกมากเพราะเดี๋ยวเวลาเราใส่ข้าวเดี๋ยวมันจะแข็งเกินไปฮะ ให้มันออกแดงๆเทาๆอย่างเงี้ย นะ แล้วก็ ใส่ข้าวครับ ข้าว มี จริงๆก็ไม่รู้เหมือนกันว่าข้าวญี่ปุ่นใส่แล้วมันจะเป็นยังไง
ข้าวผัดญี่ปุ่น
ใส่น้ำมันหอยครับ ช้อนหนึ่ง
ทำไมอย่างอื่นไม่ได้ครับ
แล้วก็ ซีอิ๊ว สองช้อนนะฮะ โอ้ย น้ำตาลทรายฮะ ใส่ช้อนครึ่งครับ
โอ้ย
แล้วก็ รสดีครับ หนึ่งส่วนสี่พอครับ ไม่ต้องใส่เยอะครับ ไม่ดีต่อสุขภาพ
นึกว่าจะบอกว่าเอามาน้อย
ผมนี่เอามาเป็นลังเลยฮะ คลุกให้เข้ากันครับ ครับ ฮึบมันไม่ได้ครับ
อื้อหือ อย่างกับไข่เจียว
ทำไม่เป็นครับ โอเคครับ
แล้วของไข่ แต่ว่าของไข่
เดี๋ยวก่อนสิ เพิ่งทำ ข้าวผัดกุ้งเสร็จ ยังไม่ได้ห่อไข่
อ๋อ
ตักใส่จานนะฮะ
โฟกัสคนทำไม่โฟกัสข้าว
โอเค เทให้หมด เสร็จแล้ว เราก็จะ หั่นต้นหอมครับ ต้นหอมนี่ก็เพิ่งซื้อมาเมื่อตะกี้ แบบ ครับ ต้นเอาออกไปก่อนครับ นะ ถ้าเกิดว่า ใครจะกินข้าวผัดเสร็จแล้วก็กินเลย กินได้เลย
โอเคงั้นตากล้องกินก่อนนะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
อ้าวเหรอ
ลืมลืมลืมห่อไข่ วันนี้เรามาทำห่อไข่ด้วยครับ advance ขึ้นมาอีก นิดหน่อย เออ ลืมบอกเลย รู้ไหมว่าเอาต้นหอมมาทำอะไร
เอามากินสิครับ
เปล่า เอามา แต่งหน้า
อืม
ช่วยหาหน่อยดิ ทุกคนดูรักกันมาก เล่นมุกไม่มีฮากันเลย
คือตอนนี้เอาจริงๆคือหิวนะ
ใส่ซีอิ๊วครับ ประมาณ ครึ่งช้อน โอเคครับ แล้วก็ ขออนุญาตล้างกระทะแป๊บ ข้าวมันติด โอเคนะครับ หลังจากที่เราล้างกระทะเสร็จแล้ว เราก็จะมาเริ่ม ทำไข่ที่จะมาห่อ ข้าวผัดกันเลยนะครับ เริ่มจากน้ำมันครับ น้ำมันใหม่ครับ เมื่อกี้น้ำมันหมดแล้ว เทลงไปนะครับ นิดนึงครับ แต่ว่าอันนี้เทฟลอนครับ ต้องใส่อีกนิดนึงครับ เดี๋ยวติดกระทะ
เทปร่อนแล้วนะ
เทฟลอนครับ
ทำไปหมดเลย
โอเคปุ๊บ ตั้งไฟครับ ปานกลางครับ แล้วก็ เตรียมไข่ครับ กลัวไข่ไม่พอใส่ไข่สองฟองครับ มุยชิด ครับ ตีไข่ครับ ตีไข่ครับ
อือหือ
โอ้ไม่ใช่ครับ โอเคครับ ใส่ไข่ใส่ไข่ โอเค พร้อมแล้วครับ น้ำมันพร้อมไข่พร้อม
สามสี่
มีเอฟเฟกต์ ครับ จากนั้นเราก็ใช้ข้อมือครับ หมุนควงสวิงครับ สังเกตว่า จะต้องใช้ ระดับความสามารถของข้อมือเป็นพิเศษครับ ชำนาญ ดูข้อมือซะก่อน หมุนไปเรื่อยๆครับ ไข่มันก็จะเริ่ม สุก ครับ ก็รอให้ไข่แข็งครับ ครับ แข็งแล้ว จากนั้นครับ นำข้าวผัดที่เราผัดไปเมื่อตะกี้ครับ ใส่ลงไปครับ กุ้งเยอะจริง โอเคครับ หรี่ไฟอ่อนหน่อยครับ เดี๋ยวไข่ไหม้ จะสังเกตว่า จะวางข้าวผัดไว้ ส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็เหลือพื้นที่ไว้ส่วนหนึ่งเอาไว้ม้วนนะ อย่างนี้นะครับ อย่างนี้ ไม่ใช่ตรงกลางนะ อย่างนี้ อย่างนี้ครับ เงี้ยเงี้ย เงี้ย อ้า เอายังยังยัง ใช้ช้อนช่วยได้ครับ เพราะว่า เราก็ไม่ชำนาญเหมือนกัน เฮ้ย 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 ม้วน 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 มาแล้ว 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 มันมาแล้ว มาแล้ว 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 บิด บิด ฮึบ ดึง ดึง บิด เฮือ เฮือ เอฟเฟกต์ มี sound effect หน่อยนะ ฮึบ เฮือ ลองพริก ผมนี่เผ็ดเลยครับ พริก เออ ข้าวหนักนิดนึงครับ มาครับ ไข่ห่อครับ ส่วนจานก็ทำความสะอาดให้เรียบร้อยฮะ
ดูวิธีการทำความสะอาดนะครับ
เพื่อไม่ให้ จานเลอะครับ ทำความสะอาดให้เรียบร้อย นี่ <laughs> นี่ก็ ถ่ายจังนะฮะ เสียบครับ เสียบครับแล้วก็ ใส่จานหุ้ยกุ้งหล่น เปล่าครับมันเป็นแผนครับ ใส่กุ้งไว้ตรงกลางครับ จะได้รู้ว่าเนี่ยเป็นเป็นหัวใจด้วยอ่ะ วาเลนไทน์สุดๆครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับกับ ข้าวผัดกุ้ง ห่อไข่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  วันนี้ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับผมหิวแล้วครับจะกินข้าวแล้ว โอกาสหน้า ถ้ายังมีโอกาสอีก ก็ ไปเจอเทปหน้าครับ บ๊ายบาย